โมกษะ นิพพาน ศูนยตา ตอนที่หนึ่ง จุดหมายปลายทางเดียวกัน แต่คนละเส้นทาง เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวันนี้อาตมภาพจักนำพาญาติโยมทั้งหลายมาพิจารณาถึงจุดหมายปลายทางอันสูงสุดแห่งการหลุดพ้นที่แต่ละศาสนาได้ชี้บอกไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนา ทั้งในสายเถรวาทและมหายาน เพื่อที่เราจะได้เห็นถึงความเหมือนที่แตกต่าง และความต่างที่ลึกซึ้ง อันจะนำไปสู่ปัญญาและสัมมาทิฏฐิที่กระจ่างแจ้ง ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นธรรมะที่สำคัญยิ่ง นั่นคือเรื่องของจุดหมายปลายทางแห่งการแสวงหาทางจิตวิญญาณ ที่แต่ละศาสนาได้ชี้ทางไว้ ญาติโยมจะพบว่าทั้งศาสนาฮินดูและพระพุทธศาสนา ต่างก็มีเป้าหมายร่วมกันที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด และการพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ในศาสนาฮินดู จุดหมายนี้เราเรียกว่าโมกษะ ส่วนในพระพุทธศาสนาเราเรียกว่านิพพาน ลองจินตนาการถึงนักเดินทางสองคน คนหนึ่งเดินทางข้ามภูเขา ทะเลทรายและป่าทึบ อีกคนหนึ่งเดินทางด้วยเส้นทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ทั้งสองกลับมุ่งหน้าสู่ยอดเขาเดียวกัน ยอดเขาแห่งอิสรภาพที่ปราศจากความทุกข์ระทม นี่แหละคือภาพเปรียบเทียบเบื้องต้นของโมกษะและนิพพาน โมกษะนั้นแห่งฮินดู คือสภาวะแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เป็นการที่จิตวิญญาณปัจเจกชน หรือที่เรียกว่าอัตตา อันเป็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละบุคคล ได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณสูงสุดสากล หรือที่เรียกว่าพรหมัน อันเป็นความจริงสูงสุด เป็นอมตะ เป็นอิสระจากความผูกพันทั้งมวล กล่าวคือเป็นการกลับคืนสู่จุดกำเนิดอันบริสุทธิ์และนิรันดร์ เป็นการที่หยาดน้ำค้างกลับคืนสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ขณะที่นิพพานนั้นแห่งพระพุทธศาสนาเถรวาท คือการดับสนิทซึ่งกิเลส ตัณหา อุปทานทั้งปวง จนไม่เหลือเชื้อที่จะทำให้เกิดอีก ไม่มีการเกิดอีกต่อไป เป็นสภาวะแห่งความสงบที่ปราศจากการปรุงแต่ง ปราศจากการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป็นการสิ้นสุดของวงจรแห่งทุกข์โดยสมบูรณ์ ไม่ใช่การรวมเข้ากับสิ่งใด แต่เป็นการหลุดพ้นจากทุกสิ่ง อุปมาเหมือนเปลวไฟที่ดับมอดลง ไม่เหลือเชื้อให้ลุกโชนอีกต่อไป ความร้อน ความสว่าง และควันก็พลันมลายหายสิ้นไป เมื่อพิจารณาดูผิวเผินแล้ว จุดหมายทั้งสองนี้ช่างคล้ายคลึงกันยิ่งนัก ประดุจดังสายธารสองสายที่ไหลไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่เดียวกัน หรือดังนกสองตัวที่บินไปสู่ฟ้าเดียวกัน แต่ทว่าความจริงแล้ว แม้ปลายทางจะดูเหมือนกัน แต่ปรัชญาเบื้องหลังและเส้นทางที่จะนำไปสู่จุดนั้น กลับแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญและลึกซึ้งยิ่งนัก นักเดินทางคนหนึ่ง อาจเชื่อว่าการถึงจุดหมายคือการค้นพบสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในตนเอง เป็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นมาแต่กาลก่อน ส่วนนักเดินทางอีกคนหนึ่ง กลับเชื่อว่าการถึงจุดหมายคือการละทิ้งสิ่งที่เคยยึดถือผิดๆ ความเข้าใจผิดๆ ออกไปให้หมดสิ้น ไม่เหลืออะไรให้ยึดมั่นอีกต่อไป นี่แหละคือความแตกต่างอันเป็นรากฐานที่เราจะได้พิจารณากันต่อไปในตอนหน้า ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่าน เจริญพร
โมกษะ นิพพาน ศูนยตา ตอนที่สอง แก่นแท้แห่งอัตตาในฮินดู เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา หลังจากที่เราได้ปูพื้นฐานเรื่องจุดหมายปลายทางกันไปแล้วในวันนี้ เราจะมาลงลึกถึงแก่นปรัชญา อันเป็นรากฐานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเป็นที่มาของโมกษะ นั่นคือเรื่องของอัตตา หรือที่บางครั้งเราอาจได้ยินคำว่าอาตมัน คำว่าอัตตาในศาสนาฮินดูนั้นมีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก มันหมายถึงตัวตนที่แท้จริง จิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ภายในสิ่งมีชีวิตแต่ละคน เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอมตะ ไม่ถูกทำลาย หรือสูญสลายไปตามกาลเวลาและร่างกาย มันเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นแก่นแท้ของชีวิต และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราในความรู้สึกของเรา อัตตา ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่ความคิด แต่มันคือผู้รู้เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด อุปมาเหมือนแสงสว่างอันบริสุทธิ์ที่ส่องอยู่ภายในดวงประทีป ที่ไม่ว่าเปลือกนอกของประทีปจะผุพังไปอย่างไร แสงสว่างนั้นก็ยังคงดำรงอยู่ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ในฮินดูเชื่อว่า อัตตาของแต่ละบุคคลนั้น แท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของพรหมัน ซึ่งเป็นจิตวิญญาณสูงสุดสากล เป็นความจริงสูงสุด เป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง เป็นพลังงานอันไร้ขีดจำกัดที่แผ่ซ่านไปทั่วจักรวาล เป็นภาวะที่ดำรงอยู่เอง ไม่ขึ้นกับสิ่งใด และเป็นอมตะนิรันดร์ สำหรับฮินดูแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนั้น เกิดจากอวิชชา คือความไม่รู้แจ้งในอัตตาของตนเอง ความไม่รู้ว่าอัตตาของตนเองนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมัน จึงทำให้จิตหลงยึดติดอยู่กับโลกวัตถุ รูป รส กลิ่น เสียง และสิ่งปรุงแต่งต่างๆ ที่ล้วนไม่เที่ยงแท้ ไม่ใช่ของจริง ทำให้เกิดความอยาก ความทะยานอยาก และความทุกข์ทรมานตามมาไม่รู้จบ ดังนั้น โมกษะนั้นแห่งฮินดู จึงเป็นการตระหนักรู้ถึงอัตตาที่แท้จริงของตนอย่างถ่องแท้ และการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมัน เป็นการหลุดพ้นจากมายาแห่งโลก กลับคืนสู่ภาวะเดิมอันบริสุทธิ์ เป็นอมตะและเป็นสากล อุปมาเหมือนหยาดน้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้า ไหลรวมลงสู่แม่น้ำสายต่างๆ และสุดท้ายก็กลับคืนสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดและจุดหมายปลายทางของทุกหยดน้ำ นั่นคือจุดหมายแห่งอัตตาในฮินดู ที่เป็นการกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ ความเป็นหนึ่งเดียวกับความจริงสูงสุด ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงพิจารณาว่า แนวคิดเรื่องตัวตนที่เที่ยงแท้และเป็นอมตะนี้ แตกต่างจากสิ่งที่เราเข้าใจในพระพุทธศาสนาเพียงใด เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการแยกแยะความจริงออกจากความเข้าใจผิด เราจะได้มาพิจารณาต่อในตอนหน้า กับแนวคิดที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง นั่นคือ อนัตตาในพระพุทธศาสนาเถรวาท ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
โมกษะ นิพพาน ศูนยตา ตอนที่สาม แก่นแท้แห่งอนัตตาในพุทธเถรวาท เจริญพร ญาติโยม ทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจถึงแนวคิดอัตตา อันเป็นรากฐานของศาสนาฮินดูกันไปแล้ว ในวันนี้อาตมภาพจะพาทุกท่านมาพิจารณาถึงหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งเป็นหลักการที่แตกต่างและแย้งกับแนวคิดอัตตาโดยสิ้นเชิง นั่นคือหลักอนัตตา พระพุทธองค์ทรงสอนว่าอนัตตานั้นคือการปฏิเสธการมีอยู่ของอัตตา หรือตัวตนที่แท้จริง ที่เที่ยงแท้ถาวร เป็นอิสระ และสามารถบังคับบัญชาได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนในรูปธรรม คือร่างกาย หรือในนามธรรม คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเราเรียกรวมกันว่าขันธ์ห้า พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดนี้ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของเรา และเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการได้ อุปมาเหมือนฟองน้ำ ฟองอากาศที่เกิดขึ้นจากน้ำดำรงอยู่ชั่วขณะ แล้วก็แตกสลายไปในที่สุด เราไม่อาจยึดถือว่า ฟองน้ำนั้นคือตัวเราหรือเป็นของเราได้ เพราะมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีแก่นสารที่เที่ยงแท้ เช่นเดียวกันกับขันธ์ห้า หลักอนัตตาในพระพุทธศาสนานั้น เป็นการทำลายความเข้าใจผิดเรื่องตัวตนอย่างสิ้นเชิง คือการทำลายสักกายทิฏฐิ อันเป็นความเห็นผิดว่า ขันธ์ห้านี้เป็นตัวตน เป็นของตน เมื่อใดที่เราเข้าใจและเห็นแจ้งในความจริงว่า ทุกสรรพสิ่ง รวมถึงตัวเราเอง ล้วนเป็นอนัตตา ไม่มีแก่นสารที่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อนั้นจิตใจก็จะหลุดพ้นจากความยึดติด ความเห็นแก่ตัว และความทุกข์ทั้งปวง ดังนั้น นิพพานในพระพุทธศาสนาเถรวาทนี้ จึงไม่ใช่การไปรวมเข้ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่การกลับไปสู่สภาวะของอัตตาที่เป็นอมตะ แต่เป็นการดับสนิท ซึ่งกิเลสและอุปทานทั้งปวง เป็นการสิ้นสุดของความยึดมั่นในตัวตน และความยึดมั่นในสิ่งทั้งหลาย เป็นภาวะที่ปราศจากความปรุงแต่ง ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ และความดับไป เป็นอิสระจากสังสารวัฏโดยสมบูรณ์ เปรียบเหมือนการดับไฟ เมื่อเชื้อเพลิงหมด ไฟก็ดับไปเอง ไม่ได้ไปรวมกับความมืด หรือไปรวมกับสิ่งใด เพียงแต่สิ้นสุดการลุกโชนเท่านั้น นี่คือแก่นแท้ของอนัตตา และหนทางสู่พระนิพพานในพระพุทธศาสนาเถรวาท ที่แตกต่างจากแนวคิดอัตตาของฮินดูอย่างชัดเจน ในตอนต่อไป เราจะได้มาพิจารณาถึงความซับซ้อนของหลักอนัตตาในพุทธมหายานว่า มีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงกับเถรวาทและฮินดูอย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมี แก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
โมกษะ นิพพาน ศูนยตา ตอนที่สี่ อนัตตาที่ซับซ้อนในพุทธมหายาน เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา
ในตอนนี้เราจะมาพิจารณาถึงแนวคิดอนัตตาในพระพุทธศาสนามหายาน ซึ่งอาจมีความซับซ้อนและแตกต่างจากเถรวาทในบางแง่มุม ทำให้บางครั้งเกิดความเข้าใจผิดว่า มหายานหันกลับไปเชื่อในอัตตาคล้ายกับฮินดู ซึ่งอาตมภาพขอยืนยันว่าโดยพื้นฐานแล้วไม่เป็นเช่นนั้นทั้งหมด โดยหลักการแล้ว พระพุทธศาสนามหายานส่วนใหญ่ ยังคงยืนยันในหลักอนัตตาอย่างมั่นคง เช่นเดียวกับเถรวาท มหายานยังคงสอนว่า ขันธ์ห้า อันประกอบด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ แนวคิดหลักสำคัญของมหายานคือ ศูนยตา หรือความว่างเปล่า อันเป็นการขยายความและเน้นย้ำถึงหลักอนัตตานี้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นไปอีก นั่นคือทุกสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริง หรือที่เรียกว่า ปราศจากสภาวะที่เป็นของตนเอง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่มักจะเกิดความสับสน และอาจถูกเข้าใจผิดว่าคล้ายคลึงกับแนวคิดอัตตาของฮินดู คือแนวคิดเรื่อง ตถาคตครรภ์และพุทธทาสในบางนิกายของมหายาน แนวคิดตถาคตครรภ์และพุทธทาสนั้น กล่าวว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีธรรมชาติแห่งพุทธะที่บริสุทธิ์ ผ่องใส ไม่แปดเปื้อน หรือมีศักยภาพที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ภายในตน กิเลสเป็นเพียงสิ่งที่มาห่อหุ้มเอาไว้ชั่วคราว ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแท้จริง การเข้าใจผิดอาจเกิดขึ้นได้ว่า แนวคิดนี้คืออัตตาหรืออาตมันที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งดูคล้ายกับแนวคิดอัตตาของฮินดู แต่พระอาจารย์ผู้สอนแนวคิดนี้ในมหายานเอง มักจะเน้นย้ำว่า นี่ไม่ใช่อัตตาในความหมายของฮินดูที่เป็นตัวตนเที่ยงแท้ แต่เป็นศักยภาพแห่งพุทธะ หรือความว่างที่บริสุทธิ์ที่จะสามารถเข้าถึงพุทธภาวะได้ เมื่อขจัดกิเลสออกไปหมดแล้ว มันคืออนัตตาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ ที่ชี้ไปถึงสิ่งที่ยังไม่ถูกกิเลสปรุงแต่ง ไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ดำรงอยู่จริง พวกเขาใช้คำนี้เพื่อเป็นอุบาย เป็นวิธีการสอน เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนเชื่อว่าตนเอง มีศักยภาพที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ และเพื่ออธิบายถึงธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่ปราศจากกิเลส แต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบของอนัตตาที่ไม่มีตัวตนถาวร บางครั้งมหายานอาจอธิบายนิพพานในเชิงบวกมากขึ้น หรือเป็นภาวะที่สัตย์จริง และเป็นอมตะ ซึ่งยังคงหมายถึงการพ้นจากสังขารที่ปรุงแต่ง อันเป็นภาวะที่พ้นจากความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ซึ่งอาจทำให้ดูคล้ายกับการเข้าถึงภาวะนิรันดร์ของฮินดู แต่แก่นแท้ก็ยังคงอยู่บนรากฐานของอนัตตา คือการดับความยึดมั่นในตัวตน ดังนั้น การที่พุทธมหายานแตกออกไป ไม่ใช่เพราะเชื่อว่าเป็นอัตตาเช่นเดียวกับฮินดูโดยตรงและโดยทั่วไป มหายานส่วนใหญ่ยังคงยึดหลักอนัตตา แต่แนวคิดเรื่องตถาคตครรภ์ในบางนิกายของมหายานนั้น มีลักษณะที่อาจตีความผิดได้ว่าคล้ายอัตตาของฮินดูได้ง่าย เนื่องจากเป็นการพูดถึงธรรมชาติบริสุทธิ์ภายในสรรพสัตว์ แต่เจตนาหลักของมหายานเองก็ยังคงต้องการยืนยันหลักอนัตตา เพียงแต่อธิบายในมุมมองที่แตกต่างออกไป เพื่อรองรับผู้คนหลากหลายจริต และเพื่อเน้นย้ำศักยภาพในการตรัสรู้ของสรรพสัตว์ นี่คือความซับซ้อนที่ต้องพิจารณาอย่างแยบคาย ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
โมกษะ นิพพาน ศูนยตา ตอนที่ห้า บทสรุปแห่งความเหมือนและต่าง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว เราจะมาสรุปความเหมือนและความแตกต่างของจุดหมายสูงสุดในศาสนาฮินดู พระพุทธศาสนาเถรวาท และพระพุทธศาสนามหายาน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ความคล้ายคลึงกันในแง่ของผลลัพธ์ ทั้งโมกษะของฮินดู และนิพพานของพระพุทธศาสนาเถรวาทและมหายาน ต่างก็มีเป้าหมายร่วมกันคือ การยุติวงจรของการเวียนว่ายตายเกิดอันไร้จุดสิ้นสุด หรือที่เรียกว่าการพ้นจากสังสารวัฏและการพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ซึ่งเป็นภาวะที่ปราศจากความทุกข์ ความไม่พึงพอใจ และความไม่สมบูรณ์ทั้งปวง เป็นภาวะแห่งความสงบสูงสุด และเป็นการสิ้นสุดของกิเลส อวิชชา ตัณหา อุปาทาน และกิเลสทั้งปวง ที่ขับเคลื่อนให้เกิดการเวียนว่าย ความแตกต่างที่สำคัญในแง่ของปรัชญาและวิถีทาง แม้ผลลัพธ์จะดูคล้ายกันมาก แต่แก่นปรัชญาเบื้องหลังที่นำไปสู่จุดนั้น และวิธีการอธิบายภาวะดังกล่าว มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แนวคิดเรื่องอัตตา ฮินดู ในโมกษะ เชื่อในอัตตา ซึ่งเป็นวิญญาณหรือตัวตนที่แท้จริง ที่เที่ยงแท้ เป็นอมตะ และเป็นส่วนหนึ่งของพรหมัน คือวิญญาณสูงสุดสากล โมกษะคือการตระหนักรู้ถึงอัตตานี้ และการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมัน พระพุทธศาสนาเถรวาท ในนิพพาน สอนเรื่องอนัตตา คือการปฏิเสธการมีอยู่ของอัตตา หรือตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรทุกรูปแบบ ทั้งในกายและใจ นิพพานคือการดับตัวตน หรือความยึดมั่นในตัวตนทุกรูปแบบ พระพุทธศาสนามหายาน ในนิพพาน โดยพื้นฐานยังคงยึดหลักอนัตตา แต่ในบางนิกายมีแนวคิดเรื่องตถาคตคันและพุทธทาสซึ่งหมายถึงศักยภาพแห่งพุทธะ หรือธรรมชาติอันบริสุทธิ์ภายในสรรพสัตว์ แต่เน้นย้ำว่านี่ไม่ใช่อัตตาแบบฮินดู หากแต่เป็นการแสดงถึงอนัตตาที่ปราศจากกิเลส และศักยภาพในการบรรลุธรรม แนวคิดเรื่องความจริงสูงสุด ฮินดู ในพรหมัน มีแนวคิดเรื่องพรหมัน ซึ่งเป็นความจริงสูงสุด สภาวะที่ดำรงอยู่ เป็นอมตะ และเป็นบ่อเกิดของทุกสิ่งทุกอย่าง โมกษะคือการเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมันนี้ พระพุทธศาสนาเถรวาท ในนิพพาน นิพพานถูกอธิบายว่าเป็นภาวะที่ปราศจากการปรุงแต่ง ปราศจากการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ได้อธิบายว่าเป็นสิ่งมีอยู่ หรือภาวะที่มีอยู่ในเชิงของพรหมัน แต่เป็นภาวะแห่งการดับสิ้นสุงสังขาร คือสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง บางครั้งจึงถูกเรียกว่าเป็นความว่าง ในความหมายของไร้ตัวตน ไร้สาระ หรือภาวะที่พ้นไป โดยไม่นิยามว่าเป็นอะไรที่จับต้องได้ พระพุทธศาสนามหายาน ในนิพพาน ก็อธิบายในลักษณะคล้ายเถรวาทในเชิงศูนยตา แต่บางครั้งอาจมีการอธิบายในเชิงบวกมากขึ้นว่า เป็นภาวะที่แท้จริงและเป็นอมตะ ซึ่งหมายถึงการพ้นจากความไม่เที่ยงแท้และกิเลส แต่ก็ยังอยู่ภายใต้หลักอนัตตา วิถีทางและวิธีการ ฮินดูมีหลายเส้นทางที่เรียกว่าโยคะ ซึ่งรวมถึงการบูชาเทพเจ้า การทำพิธีกรรม การสวดมนต์ และการบำเพ็ญเพียร พระพุทธศาสนาเถรวาทและมหายาน เน้นอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางสายกลาง ไม่ใช่การบูชาเทพเจ้าหรือพิธีกรรมภายนอก แต่เป็นการฝึกฝนภายใน ทั้งด้านศีล สมาธิ ปัญญา
ดังนั้น แม้ว่าทั้งโมกษะและนิพพานจะหมายถึงการไม่กลับมาเกิดอีก และการพ้นจากทุกข์ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางเดียวกันในเชิงของผลลัพธ์ แต่ปรัชญาพื้นฐานที่นำไปสู่จุดนั้น แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแนวคิดอัตตาและพรหมัน ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่ทำให้สองแนวคิดนี้เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละศาสนา การเข้าใจในความเหมือนและความแตกต่างนี้ ย่อมนำมาซึ่งปัญญาอันลึกซึ้ง และเป็นหนทางในการปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องตามแนวทางของพระพุทธองค์ต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร